เฮ้ย เฮ้ย
เบื่อเหรอ เหรอ
เออ
อยากทำอย่างนั้น
สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมมอสจากช่อง MAM MOS Channel นะครับผมทุกคนครับคือทุกคนจำได้ไหมว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมโดนแกล้งอ่ะก่อนที่แนนจะกลับบ้านอ่ะใช่ไหมทุกคนจำได้แน่นอนที่มันให้ผู้ชายทักเฟซมาแล้วแบบให้ผมหัวร้อนอ่ะ วันนี้จะเป็นวันที่แนนกลับบ้านนะครับทุกคนตอนนี้แนนกำลังจะกลับมานะครับคือเราต้องแก้แค้นนะทุกคน วันนี้ผมจะแกล้งแนนโดยการที่ผมจะแกล้งเมินแนนไม่สนใจแนนนะถ้าถามอะไรก็จะแบบหัวร้อนใส่นิดหน่อยอะไรแบบนี้ทุกคนคือเอาคืนนิดนึงนะครับทุกคนและตอนนี้แนนกำลังจะมาถึงบ้านแล้วนะครับผมคือแบบว่าทุกคนลองคิดดูดิแบบกลับมาบ้านอ่ะแล้วมาเจอแบบเมินใส่แบบเนี้ยไม่สนใจแบบเนี้ยจะรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาคนกันนะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ MAM MOS ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะกันนะฮะไปดูคลิปกันเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนคือแบบว่าตอนนี้แนนมาถึงแล้วนะครับรถกำลังจะจอดอยู่ที่หน้าบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแผนกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปนอนอยู่บนเตียงนะฮะแบบว่าแนนเข้ามาก็จะเมินอะไรแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเมินแนนได้แค่ไหนนะครับเอาแบบให้ร้องไห้เลยทุกคนโอเคครับทุกคนคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเริ่มแผนเลยฮะ
ใจ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร อะไรมาถึงก็ไม่พูด เป็นไรเนี่ย เป็นอะไร ฮะ มาถึงก็ไม่พูดเลย เป็นอะไร ไอ้นี่ มันเป็นอะไร จะออกไปตอนไหนเนี่ย จะไปไหมเนี่ย มอสเนนจะไปยูเนียนเนี่ยไปปะเนี่ย อย่าไปย้ายของเนนสิ มอส มอสเป็นอะไรไม่พูดเนี่ย มอส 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 มอสพูดสิมอสพูดสิ พูด พูดสิเป็นอะไรพูดสิว่าเป็นอะไร นั่นไปทำอะไรผิด มอส มันจะใส่เสื้อผ้าตัวไหนไปเนี่ยมันจะได้เก็บใส่กระเป๋า เนี่ยจะได้เตรียมกระเป๋าไป จะใส่เสื้อผ้าตัวไหนเอามาให้หน่อย จะใส่ตัวไหนเสื้อผ้า มอส ทำไมมันถึงไม่พูดกับแนนทำไมมันถึงไม่พูดกับแนนพูดสิ ฉันโดนงูรัด เอา อยากใส่ไง นี่ไง ยังหล่อ นี่ไง โอ้ยไปเอาเสื้อผ้ามาตากอยู่ข้างนอกอะ
คิดถึง
คิดถึงแนนเหรอ
พี่หน่อยนะก้อยใจเจ้า กันแค่เหงา
คิดถึงแนนนะรู้แต่แนนกลับบ้านใช่ปะ ใช่ไหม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  ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ไหมใช่ไหม มันรำคาญแนนแล้วเหรอ ฮะ มันเบื่อแนนเหรอ หรือว่าอะไร เบื่อแนนเหรอ ไม่อยากให้แนนกลับมา เหรอ เหรอใช่ไหมใช่หรือว่าไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่
โอ้ย เฮ้ยดูทัศน์บังอะไรเนี่ย
ก็ไม่คุยด้วยอ่ะ
เพื่อ อะไร ฮะ เพื่ออะไร
ไม่รู้
คือดูทัศน์
ก็ดูไปสิ เฮ้ย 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 จะพูดไหมพูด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 หรือไม่พูดหรือพูด
คือเหงาไงคืออะไร
ก็มันไม่คุยด้วยอ่ะ
ก็คุยอยู่เนี่ย
ก็ทำหน้าทำตาเหมือนไม่คุยอ่ะ
หน้าเป็นอยู่แล้ว
ไม่ใช่หรอก
ตั้งแต่เกิดอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
ทำไมล่ะ เออ
เป็นอะไร หัวเราะดิ
แขนจะหัก
หัวเราะ
เออ
ยิ้มดิยิ้มยิ้มหวานหน่อยธัญญา
ตลกนี่เนี่ย
ธัญญา ยิ้มหวานหน่อยสิลูก
อุ้ย
มันจะไม่พูดแบบนั้นใช่ไหม
จะไปก็ไปเก็บตัว
เอามาจะใส่ตัวไหนล่ะเดี๋ยวจะได้เก็บไว้ให้
ตัวไหนก็เอามาเหอะเสื้อผ้า เก็บกดไง
แล้วทำไมไม่พูด ทำไมถึงไม่พูดทำไมถึงไม่พูด มันจะไปตอนไหนเนี่ย จะไปไหม จะพูดไม่พูด โมโหแล้วนะ จะพูดไม่พูด
โอ้ยกลัวจังเลยว่ะ เฮ้ย โทรศัพท์เนี่ย
จะพูดไหม
คือเป็นไรมากวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอา
จะพูดไหม
มันร้อนปะน่ะ
พูดไหมอย่าเพิ่งเจ็บปาก
อย่า
พูดไหม
มันร้อนไหม
จะพูดไหมจะพูดไหม
อย่า
จะพูดไหม
มันร้อน
จะพูดไหม จะพูดไหม ถามว่าจะพูดไม่พูดพูดไหม จะพูด
ถ้ามันดาดหน้ามอสนะ
จะพูดไหมล่ะ
ถ้ามันโดนหน้ามอสนะ
แล้วทำไมไม่พูดล่ะ
ไอ้แหน
ไอ้มอส
มึนเนี่ยมึนจังเนี่ย
จะพูดไหม
เคยโดนงัดไปคางปะ
เคยโดนงัดไป
ฮะ อย่ามาทะลึ่ง
ไปเอาเสื้อผ้ามา เร็วๆนั้นจะได้เตรียมใส่กระเป๋าเนี่ยกว่าจะไปถึงกรุงเทพอีกมอส มอสเล่นอะไรของมอสเนี่ย ฮะ มันเป็นอะไร พูดดิ มันเป็นอะไรไม่พอใจอะไรฮะ มันไม่พอใจอะไรเนี่ย ฮะ มันพูดดิ ว่ามอสไม่พอใจอะไรเนน ฮะ
มันเสียทรง
ก็เสียไปสิ ก่อนไม่คุยอ่ะ
ถอยดิ
เนนทำอะไรให้เนี่ย
จะดูทีวี
เนนทำอะไรให้ เนนทำอะไรให้
อยู่กันมาตั้งเท่าไร ผิดตรงไหนก็พูดกัน
แล้วมันไม่คิดจะง้อแนนบ้างเลยหรือไง ฮะ มันเป็นอะไรเงียบเนี่ยแล้วลาแนนเงียบมันทำไมไม่คุยกับแนนบ้างล่ะ ฮะ ฮะ มันเป็นอะไรเนี่ยลุกขึ้น ไปเอาเสื้อผ้า
โอ้ย หยิดว่ะ
จะไปไหน มันจะไปไหน ฮะ มันจะไปไหน มันบอกให้มันไปเอาเสื้อผ้าเนี่ยจะเตรียมใส่กระเป๋า
มา ข้างนอก
ไปไหน เป็นอะไรเนี่ย หาเรื่องทะเลาะกันเหรอ
คือคนดูทีวีมาวุ่นวายอะไรอ่ะ
ก็มันไม่คุยกับแนนอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
ก็หงุดหงิดไง
เรื่องอะไร
ทุกเรื่องแหละ
จะทำอะไรให้อ่ะ
ที่แนนทำนั่นแหละ
เรื่องอะไรอ่ะ
วุ่นวายอยู่นั่นเนี่ย
ก็แนนมาถึงมันไม่พูดกับแนนอ่ะ
เป็นไรมากวะ ให้พูดอะไรอ่ะ มาก็มานอนดิให้พูดอะไร
แล้วปกติมันไม่ใช่แบบเนี้ยเป็นไร ไม่อยากให้กลับมา หรือว่าอะไร
เจอ
เบื่อเหรอ เหรอ
เออ
แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย
มาทำไม จะพูดกับแนนแล้วใช่ไหม
กุญแจรถอ่ะ อยู่ไหน ของมอสอ่ะ ฮะ
จะไปไหนเนี่ย แล้วแนนล่ะ ไม่ไปแล้วเหรอกรุงเทพอ่ะ
อะไร
มันจะไปไหน
เดี๋ยวมา
แล้วมันจะให้ได้อยู่คนเดียวอย่างนี้เหรอ
เออ
อะไรวะ มาถึงก็เป็นแบบนี้เลย ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่พูด ไม่มีเหตุผล
อยากทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน
เป็นไร ฮะ เป็นอะไร
น้องมอสจะเป็นอะไร
มันไม่ได้เป็นไร
แล้วจะเข้ามาทำไม
เอ้าก็ชวนไปกรุงเทพไง
ก็ไหนบอกว่าจะไปไหน จะไปข้างนอกจะไปไหน
ทำไมอ่ะ
แล้วจะกลับมาทำไม
ไม่ได้ไปไหน ไปสตาร์ทรถแล้วก็แบบเปิดแอร์เย็นๆนอนเล่น
ว่างมากชีวิตเนี้ย
ทำไมอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย ร้องไห้ทำไมเนี่ยก่อนลุกก่อน ไม่ร้องไห้ทำไม เอ้าลุกมาก่อน
อย่าเล่นรุนแรง
ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไมใครแกล้ง
มันชอบนิสัยไม่ดี
ใครทำ ใครทำ ใครแกล้งแนน ไม่ต้องร้อง
มันจะพูดเลยหนัก
เช็ดน้ำตาหน่อย ใครแกล้ง บอกเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวจัดการให้ ใครทำ
เนี่ยไม่มีเหตุผลอะไร มาถึงก็ไม่พูดไม่จ๋าไม่รู้ต้องการอะไร
เป็นไรอ่ะฮะ
แล้วมอสเป็นอะไรมอสเป็นอะไรของมอส
<laughs>
ยังไม่ตลกหรอ
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่หัวเราะด้วย
อะ
มอสเป็นอะไรของมอส ยังไม่ชอบอย่างมาไม่มีเหตุผล
ไงเอาถามความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไง
ไม่ต้องมารู้สึกหรอก
เอาอยากรู้จริงๆถามความรู้สึกหน่อย
ไม่ต้องมาถาม
อยากรู้ว่ารู้สึกไง
จะไปไม่ไปไม่ไปก็ไม่ไปแค่นั้นแหละได้ไม่ต้องเตรียม
ไป
ถามหลายครั้งแล้วนะ
ไง หลายครั้งแค่ไหน
ไม่ถามอะไรก็ไม่พูด
พูดอะไรก็ตอบตลอดตอบในใจอ่ะ แมวไม่ได้ยินเอง
อย่ามาไร้สาระไม่มีเหตุผล
โอเคครับทุกคนก็ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
มันก็ชอบแกล้งเลยตลอดแกล้งสุดเลย
อะไร
มันไม่ไปจริงๆหรอก
ไม่ไปจริงหรอก ไม่ไปจริงหรอก
เฮ้ย
โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับ เห็นกล้องปะ นู่น ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม
ไหน
นู่น
ไม่มีอ่ะ
ฝากในท้องจิ้งจกไว้มันอ้าปากไว้เห็นมั้ยล่ะ
มันอะไรสาระ
ไปเต็มตัวเร็ว
ไม่ไปแล้ว
ขอโทษขอโทษ แกล้งเล่นแกล้งเล่นไป แกล้งเล่น
ชอบแกล้งเล่นกับความรู้สึกอย่างนี้แหละ
ขอโทษ
ชอบให้อารมณ์เสีย
ขอโทษขอโทษไป
อย่า
ไปเร็ว จะไปไม่ไป
ไม่ไป
ไป ลุกมา ไปไหม ไปไหม จะไปปะเนี่ย เอาไปแล้วงั้น
ไปด้วย ไปด้วยมาเก็บเสื้อผ้า